คลิปเราก็ขายได้ทำง่ายๆ ใช้ภาพนิ่งแค่ 2 ใบ สามารถโหลดฉากหลังจากคลิปนี้ได้เลยนะคะ ให้ไปที่แอป capcut แล้วกดบวก เลือกคลิปวิดีโอที่โหลดมาจากคลิปของแม่วัน กดโหลดได้เลยค่ะ โดยการคัดลอกลิงก์แล้วก็ไปวางในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า SnapTik นะคะ คลิกคำสั่งภาพซ้อน กดเพิ่ม Overlay แล้วเลือกรูปภาพท่านั่งของเรามา 1 ใบ คลิกเลือกคำสั่ง Cut Out แล้วคลิกลบพื้นหลัง จากนั้นติ๊กถูกค่ะ จากนั้นหดรูปของเราค่ะ ให้พอดีเท่ากับขนาดของขอบแก้วกาแฟ เลื่อนคลิปไปด้านหน้าแล้วกดย้อนหลัง2ครั้ง ให้เจอคำว่าเพิ่ม Overlay เลือกรูปภาพของเรามา 1 ใบ มองไปบาด้านล่าง เลือกคำสั่ง Cut Out แล้วกดลบพื้นหลังแล้วติ๊กถูก ต่อจากนั้นนะคะ ให้เลือกคำสั่ง Mask ค่ะ เลือกแบบวงกลมนะ แล้วก็ทำการยืดขยายนะคะ ให้เป็นวงรีแบบนี้ แล้วให้ลากสามเหลี่ยมด้านล่างนะคะ มาเพื่อให้เกิดขอบเบลอแบบนี้นะคะ จัดให้สวยงามแล้วก็ติ๊กถูกได้เลยค่ะ ใช้ 2 นิ้วย่อรูปนะคะ แล้วก็ไปวางอยู่บริเวณของตัวรูปควันได้เลยค่ะ ต่อไปคลิกค่าความทึบแสงแล้วปรับให้เป็น 60 จากนั้นติ๊กถูกได้เลยค่ะ จากนั้นลากภาพนิ่งทั้งหมดนะคะ ให้มีความยาวเท่ากับขนาดของคลิปวิดีโอ ปุ่มถอยหลังแล้วหาคำสั่งที่ชื่อว่า Effect เลือก Effect Video ให้เราเลือกหัวข้อหมวดหมู่ธรรมชาติ แล้วเลือกแบบหิ่งห้อยค่ะ จากนั้นติ๊กถูกได้เลย กดลูกศรซ้ายแล้วไปหัวข้อที่ชื่อว่า Effect Video อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ให้เราไปที่หัวข้อ Celebrate นะคะ แล้วก็เลือกแบบประกายสีทองแล้วติ๊กถูกได้เลยค่ะ ลากความยาวของเอฟเฟกต์ไปให้สุดกับคลิปวิดีโอ ต่อไปเราจะทำการส่งออกนะคะ เพื่อทำการขายคลิปวิดีโอของเราค่ะ กดส่งออกได้เลย กดปุ่ม Post Template วัตถุที่เราเลือกนะคะ ให้กดปุ่มเป็นสีเขียวนะ แบบนี้นะคะ หมายความว่าคนสามารถเปลี่ยนใช้รูปของเขาได้ค่ะ ส่วนอันที่เป็นคลิปวิดีโอหลักเราไม่ให้เขาเปลี่ยนนะคะ เราก็ต้องคลิกให้เป็นปุ่มแบบนี้นะ เอาสีเขียวออกเลยค่ะ คลิกที่คำว่า Overlay อีกครั้งหนึ่งแล้วให้ติ๊กอันที่เป็นรูปเราให้สามารถเปลี่ยนได้เท่านั้นค่ะ แล้วคลิกปุ่มโพสต์ เลือกหน้าปก แล้วกดบันทึก หากเราต้องการขายคลิปนี้นะคะ ให้คลิกปุ่มนี้แล้วก็เลือกแบบ 19 บาทนะคะ แล้วกดย้อนกลับได้เลย ก็ใส่แฮชแท็กให้เรียบร้อย กดโพสต์ แม่วันมีคอร์สสอนสร้าง 15 แม่แบบราคาเบาๆ กดดูได้เลยในตะกร้า TikTok Shop ค่ะ เรียนกับแม่วันเรียนเอารวยไม่ได้เรียนเอารู้